เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 1 ตุลาคม วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นของเอริค เทนฮากกันก่อนเช่นเดิมนะครับโดยจากประเด็นในคลิปรอบก่อนที่เป็นรายงานของทางเจมส์ดาร์เกอร์นักข่าวคนดังของเทเลกราฟสื่ออังกฤษที่ได้ออกมายืนยันว่า 2 เกมต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งเยือน FC ปอร์โตในยูโรปาลีกกลางสัปดาห์นี้และก็เกมลีกสุดสัปดาห์ในการบุกเยือนแอสตันวิลล่าจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของเอริค เทนฮากซึ่งหลังจากนั้นครับหลายๆสื่อก็ออกมาเล่นข่าวทำนองเดียวกันไม่ว่าจะเป็น BBC ESPN และก็รวมถึงฟลาบิซโอ โรมาโนที่ก็บอกว่า 2 เกมต่อไปนั้นจะมีความสำคัญต่อการตัดสินใจของบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่กับเรื่องนี้เขาเองก็ยืนยันเนี่ยครับว่าณเวลานี้สโมสรยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของกุนซือวัย 52 ปีแต่อย่างใดถึงแม้กระแสปลดเอริค เทนฮากจากแฟนผีแทบจะเต็มโลกโซเชียลด้วยกับประเด็นการปลดเอริค เทนฮากครั้งนี้ครับเราอาจจะต้องทำความเข้าใจสิ่งที่บอร์ดบริหารจะต้องตัดสินใจกันเล็กน้อยซึ่งนั่นก็คือเรื่องตัวเลขค่าชดเชยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายให้กับเอริค เทนฮากที่ว่ากันว่าสูงถึง 17.5 ล้านปอนด์ด้วยกันหรือว่าราวๆ 20 ล้านยูโรเนื่องจากว่าสโมสรได้เปิดใช้ออปชั่นขยายสัญญา 1 ปีให้กับเอริค เทนฮากไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งหากว่ายังไม่มีการเปิดออปชั่นขยายสัญญานั้นทีมจะจ่ายแค่ราวๆ 8 ล้านปอนด์ซึ่งนี่เลยครับที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่บอร์ดของสโมสรอาจจะให้เวลาเอริค เทนฮากไปอีกสักหน่อยหนึ่งแต่หากว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นจริงก็คงต้องปลดถึงแม้ว่าต้องจ่ายเงินก้อนโตขนาดนั้นก็ตามส่วนประเด็นหลังการปลดเอริค เทนฮากมันก็ต้องมีการพูดถึงคนที่จะเข้ามาแทนที่ซึ่งชื่อของรุดฟานิสเตรอยก็เป็นที่พูดถึงมากสุดณเวลานี้ครับและล่าสุดทางร็อบดอลสันนักข่าวคนดังสายแมนยูไนเต็ดของ ESPN ก็ร่วมยืนยันอีกคนนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะแต่งตั้งรุดฟานิสเตรอยเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวหากว่ามีการปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งซึ่ง 2 เกมก่อนพักเบรกทีมชาติก็จะมีความสำคัญอย่างมากต่อการตัดสินใจครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของกาเบรียล อักบอลลาฮออดีตกองหน้าของแอสตันวิลล่าและปัจจุบันก็เป็นกูรูที่วิจารณ์ถึงพริกถึงขิงให้กับทาง Talksport สื่ออังกฤษนะครับดีล่าสุดเจ้าตัวนะได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับผลงานการคุมทีมของเอริค เทนฮากในช่วงเริ่มต้นซีซั่นนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขายืนยันว่าบอร์ดของกองทัพปีศาจแดงควรจะแสดงจุดยืนด้วยการปลดกุนซือชาวดัชออกได้แล้วครับเพราะเห็นได้ชัดว่าทุกอย่างมันเริ่มเละเทะไปหมดทั้งที่ในทีมก็มีแต่ตัวดีๆและก็ใช้เงินไปอย่างมหาศาลแต่ทว่าผลงานนับวันยิ่งแย่ลงเรื่อยๆด้วยกับเรื่องนี้ครับกาเบรียล อักบอลลาฮอก็ได้แสดงความเห็นว่า ชัดเจนว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงได้แล้วผมน่ะอยากเข้าไปในห้องแถลงข่าวและก็ถามเอริค เทนฮากจริงๆว่าตอนนี้นักเตะทุกคนของคุณฟิตแล้วแล้วคุณจะพูดเรื่องอาการบาดเจ็บอีกทำไม คุณมีแค่ลุคชอที่ไม่พร้อม และนี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และก็เป็นต่อเกือบทุกทีมก่อนจะลงสนามแข่งด้วยซ้ำ คุณดูแดนกลางของพวกเขาในเกมกับสเปอร์สิมีทั้งมานูเอล อูการ์เต้ คอบบี้เมนู และก็บรูโน่ ฟ r นันเดส นี่คือ3มิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งมากๆนะ กองหน้าก็มีทั้งมาคัส แรดฟอร์ด อเลฮันโดร กานาโช และก็โจชัว เซิร์กซี่ มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้น คุณใช้จ่ายเงินไปมากถึง 660 ล้านปอนด์แล้วหลังจบเกมคุณก็กลับมาพูดว่าสโมสรยัง support คุณได้ไม่เต็มที่ และเขาก็ยังชอบพูดประมาณว่ามันอยู่ในกระบวนการ พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ เราจะลุยกันใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเกม เขาก็แค่หาข้อแก้ตัวทุกอย่างเมื่อผลการแข่งขันออกมาห่วยแตกแบบนี้ คุณแพ้คาบ้าน 3-0 ให้กับลิเวอร์พูลและต่อด้วยสเปอร์จาก 6 เกมที่ลงเล่น ลูกได้เสียติดลบไปแล้ว 3 ช่องว่างระหว่าง top four ก็กว้างมากพอ ผมคิดเลยนะว่าเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาในซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะควรจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แล้ว จะรออะไรอีกล่ะ หลังจากนั้นครับกาเบรียล อักบอลลอฮอก็แสดงความเห็นต่อว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งจริง คนที่จะเข้ามาสานงานต่อสโมสรก็ควรจะดันรุดฟานิสเตรอยขึ้นมาคุมทีมแทนทันทีครับโดยกับเรื่องนี้เขาได้ให้ทัศนะต่อว่า ผมอยากจะให้เป็นรุดฟานิสเตรอยนะ เหตุผลก็คือเมื่อคุณดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบเกมและระหว่างเกม คุณจะเห็นว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับอะไรจากฟานิสเตรอยบ้าง ซึ่งมันดูมากกว่าที่ได้รับจากเอริค เทนฮากเสียอีก ผมจำได้ว่าได้เห็นคลิปหลังจบเกมนัดหนึ่งเอริค เทนฮากเดินกลับเข้าไปทันที แล้วคุณก็มีรุดฟานิสเตรอยที่เข้ามา high five กับบรรดานักเตะ และก็กอดกับพวกนักเตะ ผมแค่คิดว่าเขาเคยเป็นผู้จัดการทีมให้กับ PSV Eindhoven มาก่อนเมื่อช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เขาจะไม่คิดกับตัวเองแค่ว่าอยากจะเป็นแค่ผู้ช่วยหรอก บางทีนี่อาจจะเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดที่เขาสมควรจะได้รับด้วยซ้ำ และมันอาจจะเป็นสถานการณ์เดียวกับที่ไมเคิลคาริกและก็โอเลกุนนาโซชาเคยได้รับมาก่อน เรามาต่อกันที่ความเห็นของพอล สโคลตำนานแดนกลางของสโมสรนะครับที่เจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงรูปแบบการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขามองว่าเหมือนบอลไม่ได้ซ้อมไม่ได้ติวกันมาก่อนลงแข่ง เพราะยิ่งเล่นยิ่งไม่เข้าขากันสักทีครับ ทั้งนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 3 ของเอริค เทนฮากถามเมื่อเทียบกับสเปอร์ทีมคู่แข่งเมื่อวันที่ผ่านมานั้นช่างต่างกันเสียเหลือเกิน เพราะว่ามีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนนั่นเองครับโดยพอล สโคลก็ได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่า การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลานี้คุณไม่สามารถคาดเดาได้ คุณไม่รู้ว่าพวกเขาจะเล่นเกมยังไง พวกเขาจะเล่นโต้กลับหรือว่ายืนลึก หรือพวกเขาจะเน้นครองบอล เราไม่รู้เลย พวกเขาดูเหมือนกับทีมที่ไม่มีแผนการเล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในมือของเอริค เทนฮากเล่นกันมาแล้ว 2 ปีกว่านะ แต่เมื่อมองไปที่คู่แข่งอย่างสเปอร์จากสัปดาห์แรกที่แอนโปสเตโคกลูเข้ามาคุมทีม เรารู้ว่าสเปอร์เล่นแบบไหนกำลังทำอะไร และพวกเขาก็ทำกันมาจนถึงทุกวันนี้ แต่กับ 2 ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละ มันเหมือนกับทีมที่เล่นแบบไม่มีโค้ชเลย ไม่ได้มีแผน ไม่ได้มีการซ้อม แนวทางไม่มีความชัดเจนเลย นักเตะก็ยังดูไร้พลัง พวกเขาดูเฉย พวกเขาดูราวกับว่า ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรในเกมนั้น ไม่มีความกระตือรือร้นในการจะเล่นฟุตบอล สิ่งเหล่านี้ก็มาจากการซ้อมของคุณล้วนๆนั่นแหละทุกอย่างเริ่มต้นที่สนามซ้อม จากนั้นครับพอล สโคลก็ได้พูดถึงการดึงตัวมัทไทส์เดลิกมาจากบาเยิร์นเพื่อเข้ามาจับคู่เซนเตอร์ตัวจริงกับลิซานโดรมาร์ติเนสแทนที่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่หลุดไปเป็นสำรองด้วยสโคลก็มองว่ายังไม่เห็นอะไรที่ส่อไปทางที่ดีขึ้นในการดึงตัวเดลิกมาที่แมนยูไนเต็ดแทนที่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยค่าตัวถึง42ล้านปอนด์เลยครับซึ่งกับเรื่องนี้เขาได้แสดงความเห็นต่อว่า เมื่อคุณดึงนักเตะใหม่เข้ามาสักคนคุณต้องคาดหวังจากเขาว่าจะเหนือกว่านักเตะที่มีอยู่แล้วมากๆแต่ผมกลับไม่เห็นว่านักเตะที่เข้ามาจะมีความแตกต่างอะไรมากมายนักมัทไทส์เดลิกเข้ามาแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่นั่นก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายเลยพูดตามตรงนะผมไม่รู้สึกว่าเขาจะเข้ามายกระดับการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แม้แต่นิดเดียว เรามาปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งความเห็นจากอดีตนักเตะทัพปีศาจแดงของเราอย่างแอชลีย์ยังกันนะครับด้วยยังที่ได้เข้ามารับชมเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านโดนสเปอร์บุกมาสอนบอล 3-0 พร้อมกับเป็นแขกรับเชิญให้กับช่องดังอย่าง Sky Sports ก็ถึงกับสวดยับไม่ไว้หน้าทีมชุดปัจจุบันว่าไม่มีความกระหายในชัยชนะมากพอนักเตะเล่นเหมือนขอไปทีเล่นใครเล่นมันไม่ได้มีการซ้อมและในการเจอกับสเปอร์ก็ดันเล่นเหมือนตัวเองเป็นทีมเยือนซะอย่างนั้นครับโดยแอชลีย์ยังก็ได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความทุ่มเทกันเลยพวกเขาไม่มีความพยายามไม่มีความขยันไม่มีใครวิ่งพวกเขาไม่มีผู้นำในสนามที่แท้จริงทุกอย่างดูไม่มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกันดูเหมือนว่าแต่ละคนน่ะต่างเล่นกันมากกว่าไม่มีใครอยากแย่งบอลไม่มีใครอยากจะสร้างสรรค์อะไรเลยทุกอย่างแย่ไปหมดตั้งแต่ต้นจนจบ เราคุยกันตอนจบครึ่งแรกว่าวันนี้ทีมไหนเป็นเจ้าบ้านกันแน่สเปอร์ดูเล่นสบายมากพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ต้องเจองานหนักไม่ต้องวิ่งไล่กวดบอลเซนเตอร์2คนของพวกเขาเนี่ยแทบไม่ได้เจอปัญหาอะไรเลยมันให้ความรู้สึกเหมือนสเปอร์เป็นเจ้าบ้านมากกว่าและแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดก็กลับบ้านด้วยความผิดหวังซึ่งมันก็สมควรแล้วล่ะ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในช่วงเช้าประจำวันที่ 1 ตุลาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ